นี่ทอดมันนะฮะน้ำจิ้มแบบนี้โอ้โห ความคลาสสิกในวัยเด็กของเรา อ้าวหมูลงไปแล้วในน้ำจิ้มนี่คือทีเด็ดเลยนะฮะ
คุณปานอยู่ไหมจ๊ะคุณปานอยู่นะออก
โอ้โห
คุณสมเกียรติโทรกลับ
แปะพักก่อนพักก่อน
คุณมิ้งอยู่ไหมคะคุณมิ้ง
แล้วก็เริ่มลงกระจายครับแบบนี้
คุณมิ้งอยู่ไหมจ๊ะ คุณฟ้าอยู่ไหมจ๊ะ
หมูปิ้งอากงนะฮะ คิวเพียบเลยรอได้ไม่เป็นไรแต่เราจองไปแล้ว นี่ต้องขยายเตานะฮะคนเยอะมากจริงๆน่ากินมากเดี๋ยวเรามาลุยกันครับ
พอดีวันนี้แน่นนิดนึงไม่สามารถมาได้นะ
หมูปิ้งสูตรอากงนะฮะหน้าอากงมีถุงแขวนเต็มเลยวันนี้โอ้โหมา
ต้องขอโทษนะ รอเลยค่ะนานเหมือนกันค่ะเป็นชั่วโมงเหมือนกัน
ลูกชิ้นเนื้อนะฮะแล้วก็อันนี้เอ็น
ค่ะ นะขอบคุณค่ะ
หมูเนาะ ทอดมันแล้วก็ไส้กรอกของเรา
ไส้กรอกแดง
นี่มาโอ้โหหมูกำลังลงนะครับ
หน่อจากตอนนี้ทำไม่ทันเลยหน้าร้านแน่นมากน้องพลอยมาจากไหนเนี่ย
นี่ฮะน้ำจิ้มทีเด็ดของทางร้าน
คุณมาวินกินน้ำอะไรดีครับพี่
นี่ฮะลูกชิ้นครับ อะไรนะฮะ
กินน้ำอะไรดี
เอาไม่สั่งแล้วครับไม่สั่งแล้วฮะสั่งแล้วฮะนี่ ลูกชิ้นหมูนะฮะ5 ไม้กับเอ็นหมู5 ไม้ของเรา โอ้โห แล้วก็นี่ลูกชิ้นเนื้อเป็นกองทัพเลยอร่อยจริงๆนะอยากให้ลองเลยอ่ะ กระเทียมลงนะฮะเป็นอันว่าเสร็จพิธี
ไป
ชอบมากพริกไทยลงโอ้โห
เอาเป็นมันกรอบ
ไทยสตรีทฟู้ดสุดยอด
ทอดมัน
เรียบร้อยแล้วของเรา โอเค หมดแล้วตักนี่เลยนะฮะเราฝั่งตรงข้ามมาล่มๆมานั่งกินกันดีกว่ามาดูหน่อยเหมือนเดิมเลยเราจะมีลูกชิ้นเนื้อนะฮะที่ราดด้วยน้ำจิ้มแล้วก็ใส่กระเทียมและใส่พริกไทยนะฮะแล้วทอดมันเหมือนทอดมันนั่งเรียนตอนเราเด็กๆอ่ะโคตรคลาสสิกอ่ะมากินก่อนเลยทอดมันแล้วกัน ชอบมากมันหอมจริงเลยฮะ ทอดมันนะน้ำจิ้มซึมข้างในได้ feel จริง โอ้ ดีมาก เลยครับ แล้ววันนี้อากาศโคตรดีเลยอะลมดีมาก ว้าว นะ หมูปิ้งอากง ต้องไม่พลาดนะฮะ เด็ดมาก น้ำจิ้มเขาอะอร่อย หวานเค็มแบบนัวมากลุยครับ ดี โอ้ โคตรเปรี้ยวเลย อร่อยมาก เนี่ย ลูกชิ้น ลุยครับ ไหมดูจากปากเฉยเลย น้องชิ้นฮะ ลุยครับ โอ้ อร่อยมาก โอ้ เอ็นหมู ถ้าเป็นเอ็นหมูมันจะมีความกรุบๆอยู่ ลุยฮะ อร่อย น้ำจิ้มหอมมาก ว้าว แล้วสุดท้ายห้ามพลาด ไส้กรอกแดง อันนี้ใช่เลย นี่ครับ คือฝั่งข้ามนะฮะนั่งอยู่ฝั่งนี้โคตรจะบรรยากาศเลย หมูปิ้งอากงนะครับเข้ามาลองคิวหน่อยนะฮะนานนิดนึงแต่อร่อยชัวร์สุดยอดครับสนับสนุนร้านแบบนี้เด็ดจริง Street Food Thailand